สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานการปฏิบัติประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสมาดูในส่วนของคุณภาพอากาศกันบ้างนะครับพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบสอง คุณภาพอากาศในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่างอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงดีส่วนในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีเพียงหนึ่งจังหวัดเท่านั้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพคืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบจุดความร้อนสะสมของดาวเทียมเวียสพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือในวันนี้พบ สี่ร้อยห้าสิบแปด จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ สองร้อยสี่สิบเก้า จุดเขตสปกสิบเจ็ด จุดป่าสงวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จุดริมทาง หนึ่ง จุดพื้นที่เกษตร สามสิบสาม จุดชุมชนและอื่นๆ สิบ จุดซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมา เจ็ดสิบสาม จุดโดยในปีนี้พบมากที่สุดคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก จุดส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดอำเภอและรอยต่อระหว่างจังหวัดรวมทั้งวางแผนการใช้อากาศยานเข้าดับไฟและการจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงพร้อมติดตามสถานการณ์ในช่วงบ่ายจำนวนสองอำเภอคืออุทยานแห่งชาติศรีลานนาอำเภอพร้าวและอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่เฮลิคอปเตอร์ เอ เอส ทรี ไฟว์ ศูนย์ บี ทู กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวนสองลำดำเนินการโปรยน้ำดับไฟบนภูเขาสูงในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่และบริเวณใกล้เคียงอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี กองทัพอากาศบินค้นหาจุดความร้อนในสี่พื้นที่เป้าหมายเส้นทางบินตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองตำบลบ้านตาลอำเภอฮอดและตำบลโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่อากาศยานไร้คนขับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทำการบินค้นหาเป้าหมายจุดความร้อนและแหล่งน้ำดับไฟจำนวนเจ็ดจุดในพื้นที่ตำบลโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่กองพลทหารราบที่เจ็ดร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ลำพูนสี่บ้านโฮ่งและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ้านโฮ่งลาดตระเวนและดับไฟป่าณพื้นที่ป่าอนุรักษ์บริเวณดอยพระพุทธบาทสามยอดบ้านห้วยหละอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับชุดปฏิบัติการบินกองทัพบกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดบินสำรวจพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในเขตพื้นที่ตำบลนาปูป้อมและตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและนำอากาศยานไร้คนขับขึ้นบินสำรวจพื้นที่สามเป้าหมายที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าที่ตำบลทุ่งยาวตำบลแม่ฮีและตำบลเวียงเหนืออำเภอปลายเพื่อนำข้อมูลมาวางแผนในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในเขตพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลบกที่ สามสิบเจ็ด จัดชุดลาดตระเวนจำนวน สี่ ชุดปฏิบัติการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ออกลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าเพื่อเป็นการป้องปรามการลักลอบเผาป่าของสี่ตำบลคือตำบลท่าสุดตำบลห้วยชมพูตำบลนางแลอำเภอเมืองและตำบลไม้ยาอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกเข้ารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่อำเภอพร้าวเพื่อปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ที่รับมอบหมายชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ามณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เข้ารายงานตัวกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเพื่อปฏิบัติการภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบการประชุมวางแผนหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนห้าครั้งการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าจำนวนหกครั้งการดำเนินงานควบคุมไฟป่าไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวนสิบเก้าครั้งการลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวนสิบแปดครั้งการสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวนสามครั้งการสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดินจำนวนหนึ่งครั้ง การบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บรถเผาจำนวนหนึ่งครั้ง